เกี่ยวกับเรื่องของ IV Weber Laser นะครับ เป็นการรักษาอย่างหนึ่งนะครับที่ได้รับการรับรองทางการแพทย์นะครับ ถือเป็นการรักษาที่ไม่ต้องใช้ยานะครับ ประโยชน์เนี่ยสำหรับผู้ที่ มีปัญหาเรื่องของโรคเรื้อรังนะครับ ใช้ในการช่วยจัดการเรื่องของความเจ็บปวดนะฮะ หรือกระตุ้นทำให้บาดแผลเนี่ย หายได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานร่างกาย ช่วยในการกระตุ้นฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้นครับ ก็สำหรับการทำงานของตัวการรักษาโดยใช้เลเซอร์พลังงานต่ำเนี่ยนะครับ มันดีมากกับผู้ที่มีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของโรคเรื้อรังนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ หรือว่าโรคเรื้อรังอื่นๆนะครับ ในการที่จะช่วยเพิ่มระดับพลังงานของร่างกายโดยรวม นะฮะ แล้วก็อย่างเช่นการเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายนะครับ ช่วยเรื่องสุขภาพข้อนะฮะ อาจจะช่วยในเรื่องของการกำจัดสารพิษต่างๆได้ดีขึ้นด้วยครับ ก็ผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากการรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยก็จะช่วย ในการเพิ่มภูมิต้านทานร่างกายนะครับ แล้วก็ในบางกรณีเนี่ยอาจจะช่วยลดความเจ็บปวดได้ด้วย อีกกรณีหนึ่งก็คือช่วยเพิ่มพลังงานโดยรวมของร่างกายครับ วิธีการทำตัว IV Weber Laser เนี่ยง่ายมากนะครับ เราก็จะใช้ตัว catheter เหมือนกับเป็นการให้น้ำเกลือทั่วๆไปเนี่ยสอดเข้าไปทางหลอดเลือดดำนะครับตรงนี้พยาบาลจะเป็นผู้ทำให้แต่ละท่านนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการสอดสาย fiber optic นะครับ แล้วก็ซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนะฮะ ฉะนั้นก็จะมีความสะอาดความปลอดภัยตามมาตรฐานของทางการแพทย์ปกติเลย สายเนี้ยก็จะต่อไปที่เครื่องที่เป็นเครื่องกำเนิดเลเซอร์นะฮะ ซึ่งก็จะมีอยู่4สีนะครับ สีแดง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน ในแต่ละสีเนี่ยก็จะช่วยในแต่ละอวัยวะแต่ละสุขภาพนะครับ ซึ่ง แพทย์ที่ดูแลท่านตอนที่ท่านไปปรึกษาครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นผู้แนะนำแต่ละท่านอีกครั้งหนึ่งครับ